สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ตการดาวิทยานุภาพยืนยงค่ะ รับบทพากย์เป็นเบลใน Beauty and the Beast ค่ะ
คุณเป็นใคร ฉันมาตามหาพ่อ
ค่ะ ตัวละครเบลนะคะ ก็เบลเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในความรู้สึกของเน็ตนะคะ เป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็อาศัยอยู่กับพ่อสองคนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ว่า ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเบลเป็นผู้หญิงที่แปลก เบล มีความรู้มีความฉลาดในตัว มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนอื่นจะคาดไปถึง เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในรักแท้ที่ตัวเองเนี่ยใฝ่หา
ออกมาที่สว่างสิ
บทนี้นะคะก็รู้สึกว่ายากมาก เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเน็ตที่ได้มาร้องเต็มตัวและได้มาพากย์เต็มตัว บทเบลเนี่ยมันมีความหลากหลายทางอารมณ์มากนะคะ จะมีทั้งความซึ้งความโรแมนติก แล้วก็จะมี part ดราม่า part ต่อสู้ คือมันต้องใช้เสียงทุกอย่าง
โกหก ฉันร้องขอกุหลาบ ขังฉันไว้แทนเขา ต้องโทษทางชีวิตเพราะกุหลาบงั้นหรอ
เพลงที่ร้องนะคะก็ถ้าใครเคยติดตามใน Beauty and the Beast เวอร์ชันการ์ตูนนะคะ ก็จะเป็นเพลงคล้ายๆกันนะคะ อย่างเพลง Little Town อย่างเพลง Something There
อยากไปเผชิญในโลกกว้างไกลพ้นสุดตา สุดเอ่ยเอื้อนมาด้วยคำพูดใด แค่สักครั้งอยากเพียงให้ ใคร ได้มารับฟัง และเข้าใจ สิ่งที่หวังมากมายกว่าใครวาดไว้
อีกเพลงนะคะชื่อว่า Paris of My Childhood นะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่โดยเฉพาะในหนังเรื่องนี้นะคะ ส่วนจะอยู่ในตอนไหนนั้น ขอให้ทุกคนไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์ดีกว่าค่ะ รับรองว่าไพเราะแน่นอน
ครับผมกิตินันท์ทินสำราญนะครับผมวันนี้ก็พากย์เป็นเจ้าชายอสูรเป็น Beast ใน Beauty and the Beast ครับ
เธอละเป็นใคร พ่อของเธอเป็นขโมย เขาขโมยกุหลาบ
พูดถึงตัวละคร Beast ตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ค่อนข้างให้แง่คิดว่าอย่า judge คนจากภายนอกอย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมว่าผมกับ Beast มีความคล้ายกันอย่างหนึ่งคือจะมีความโผงผางมีความเสียงดังมีความเหมือนจะดุดุอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าข้างในทุกคนรวมถึงตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความอ่อนโยนแล้วก็มีความ ละเอียดลึกซึ้งอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งในการพากย์ตัวละครตัวนี้เนี่ยความยากของมันก็คือมันจะต้อง balance ความทั้งแข็งกร้าวแล้วก็ความอ่อนโยนของตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยครับบางทีออกมาอยู่ในฉากเนี่ยมันคือเสน่ห์แล้วมันก็คือความยากของตัวละครตัวนี้ครับ
เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอทำอะไรกับมัน เธอรู้ตัวว่าไม่ว่าทำอะไรลงไป เธอสาปพวกเราทุกคน ไปให้พ้น ไป
เพลงนี้ภาษาอังกฤษชื่อว่า Forevermore นะครับ ภาษาไทยก็คือชั่วกาล มันเป็นเพลงที่ เหมือนกับเบลกำลังจะกลับไปหาพ่อแล้วล่ะ ทีนี้ตัวเราเนี่ยก็รู้สึกว่า มันได้มองย้อนกลับมาที่ชีวิตตัวเองว่าจากที่เคยเป็นคนแข็งกร้าวจากที่เคยบงการทุกอย่างในชีวิต พอตอนนี้มาเจอเขาแล้วกำลังจะเสียเขาไปเนี่ย มันรู้สึกยังไงแล้วมันเจ็บปวดขนาดไหน ซึ่งมันเป็นความไม่มั่นคงทางอารมณ์ที่มันอยู่ในเพลงนั้นนะครับ ซึ่งตัวเพลงเนี่ยก็เขียนขึ้นมาได้เป็นอย่างดีเป็นเพลงใหม่ด้วยครับผมเพลงนี้
ไม่มีทางจะพรากเธอจากใจ และถึงแม้เธอหนีไปไกล เธอยังคงอยู่ว่าวอนหลอนหลอกย้อนยอเรื่อยไป ไม่เลิกรา
สวัสดีครับ ชื่อโน้ตนะครับสรันคุ้งบรรพตครับ ผมพากย์เป็นลูมิแอร์นะครับหรือเจ้าตัวเชิงเทียนครับ
สวัสดีคุณผู้หญิง เรารู้สึกภาคภูมิใจและยินดีอย่างสุดซึ้งที่ได้ต้อนรับคุณคืนนี้ ตรงนี้ และบัดนี้ ใครขอเชิญคุณพักผ่อน นั่งประจำโต๊ะได้ ขณะที่ห้องอาหารของเรา ภูมิใจเสนอ
พอได้มาพากย์ปุ๊บก็ทำให้รู้เลยว่า เจ้าตัวละครตัวนี้ครับดูเผินๆเนาะจะดูเป็นคนเหมือนแบบสนุกสนานหลากหลายอารมณ์มากสีสันเยอะเป็นตัวสร้างสีสันให้เรื่องนะครับดูบุคลิกแล้วจะรู้สึกสนุกไปกับเขาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูลึกๆต้องบอกว่าเขาเองเป็นตัวสำคัญเลยที่ได้รับความไว้วางใจจาก The Beast นะฮะหรือเจ้าตัวอสูรนะครับฉะนั้นก็จะซ่อนความเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ในความสนุกสนานแล้วก็มีความได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากตัวละครอื่นๆรอบข้างโดยเฉพาะ Beast ครับ
เชิญ เลย ครับเชิญเลยครับ พวกเราพร้อมจะรับใช้คุณ ผ้ากันเปื้อนเพียงผูกเอาไว้ไม่ต้องนั่งลุนคุณวางใจได้
ด้วย character ของตัวนี้ครับมันค่อนข้างมีสีสันหลากหลายแล้วเวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวที่ค่อนข้าง มีทั้ง dramatic ทั้งสนุกทั้งตลกแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรฮะสร้างความจี๊ดจ๊าดให้กับเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องในเพลง Be Our Guest เป็นต้นนะฮะ คือก็จะเริ่ม จากความมีเจ้าชู้อะไรเล็กน้อยต่อไปเดี๋ยวสักพักเปลี่ยนเรื่องเชิญชวนเริ่มดราม่าอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็จบใหญ่อลังการ
ซุปพร้อมเสิร์ฟออเดอร์ร้อนบริกรเราพร้อมจัดให้ ชิมสักนิดน่าแซ่บอย่าบอกใครถ้าไม่มั่นใจถามพวกจานเซ
ก็อยากจะขอฝากผลงานนะครับในเวอร์ชันพากย์ไทยนะครับของเรื่อง Beauty and the Beast นี้นะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับนักพากย์ทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยนะครับ
ด้วยความที่รู้ว่าเราจะมาพากย์ Beauty and the Beast ซึ่งเป็นการ์ตูนที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบกันมาเนี่ยทุกคนก็เตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับการมาชมพากย์ไทยในครั้งนี้กับ Beauty and the Beast นะครับผม
รับรองว่าแฟนๆ จะได้รับความสนุกสนาน ความตื่นเต้น น่าประทับใจ แล้วก็บทเพลงเพราะๆนะคะ รวมถึงความอลังการของฉากแสงสีเสียง ที่แฟนดิสนีย์ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ พบกันในวันที่ 16 มีนาคมนะคะ ในโรงภาพยนตร์ ระบบ 3 มิติ IMAX 3 มิติ และ 4 มิติค่ะ